บางกอกแอร์เวย์สเอเชียบูติคแอร์ไลน์โทร หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง Bax Ground Services
นี่เป็นโรงทำดิน
ครับ
แล้วก็นี่เก็บปุ๋ยฮะนี่อันนี้เป็นมูลไส้เดือนครับ
อ่ะโอเค
ครับแต่ว่าดินเนี่ยฮะที่เราทำเองนะครับ
นะครับ ครับ ครับผมก็คือจะใส่ไปในเครื่องบดตรงนี้
ใช่ครับ
นะฮะมี
ใช่ครับ เนี่ยฮะก็มีขุยมะพร้าว
ขุยมะพร้าวนะฮะแกบดำ
ครับ ขุยแกลบดำครับนี่มูลมูลวัวครับ
มูลวัว
สองส่วนแล้วก็นี่ก็แกลบดิบ
แกบดิบนะฮะ
แต่ว่าเอามาไว้นานแล้วมันก็
ครับ
ครับแล้วก็ใช้ดินเก่านิดหน่อยครับ
ครับผมเท่ากับว่าทุกอย่างเนี่ยเราก็คือเทใส่ลงไปในนี้
ครับ ใช่
ซึ่งวันนี้เราเราสามารถเทใส่ได้หรือไม่ได้ไหมขอขอขออนุญาตนะครับ
ได้เลยครับ อ่า ครับเดี๋ยว
มาพี่อันไหนก่อนอะไรก่อนพี่
ใส่อะไรก่อนก็ได้
เอาใส่อะไรก่อนก็ได้มาผมช่วย
เอามาผมด้วยทั้งนั้นโอเคนะครับ
มาครับ อ่าโอเค
ครับ
ไปหมดเลยนะฮะ
ครับ โอเคครับนี่เป็นขุยมะพร้าว
โอเคครับ ฮะ
ครับอันนี้แกบแกบดำนะครับฟุ้งหน่อยนะครับ
ครับ ครับ อันนี้มูลสัตว์
มูลวัวครับ
มูลวัว โอเค อึ๊บ
เดี๋ยวพี่เอานี้แล้วกัน
โอเค
โอเค ครับ
อ่านี่เท่ากับส่วนของเขาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่
ครับเดี๋ยวใส่หมดเลยครับ
อ่าใส่หมดเลยโอเคครับ
ครับ
อ่าโอเค
โอเค